รอบสุดท้ายแล้วกูขอไหลสักนิดเถอะ มาดอกนี้ร้อยยี่สิบครับผม ยังไงไม่มาอีกครับผม โอ้โห ได้มาร้อยห้าสิบนะทุกคน ตอนนี้ โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง พี เอส เค นะทุกคนเอาวันนี้ผมก็มาอยู่ที่เกมค่าย พี จี นั่นเองมาจองเวนั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองเล่นในทุน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงทุกคนอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับเราไปดูรายจ่ายก่อนเลยนะว่าเกมนี้มีอะไรบ้างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Y นั่นเอง scatter ก็จะเป็นรูปอันนี้นะทุกคนเออก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเนี่ย รายจ่ายต่างๆก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผมมันก็จะไม่เท่ากันนะครับมันก็จะมีตัวแพงสูงสุดก็จะเป็นรูปนี้นะทุกคนเออลองลงมาก็จะเป็นอันนี้อืม กูรู้ว่ามันเป็นอะไร นี่ก็จะเป็น feature ของเกมนี้ scatter สามตัวเข้า free game นะครับเป็น free spin นั่นเอง เออมีประมาณนี้นะทุกคน ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะทุกคนก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยนะทุกคน เออ มา เราไปดู bet กันต่อแล้วกัน bet ขั้นต่ำเกมนี้อยู่ที่หนึ่งบาทนะครับผม สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท อืม ขอเล่นสัก bet สิบบาทแล้วกันทุกคน มา ไม่รู้ว่ามันจะบวกหรือเปล่าครับผม มาแล้วครับผมสามบาทนะครับผม เปิดหัวสวยๆ เกมนี้มันก็จะมีตัวคูณให้ทุกคน มันก็จะคูณไปเรื่อยๆแบบนี้นะทุกคน โอ้โห เปิดมาสวยๆร้อยสี่สิบ เอายังไหลมาอีกครับทุกคน โอ้โห โคตรสวยเลย big win ไปครับผม โอ้โห ได้เท่าไหร่วะเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบสองบาทครับผม โอเค เปิดมาไม่ถึงไหนนะทุกคน ได้กำไรมาสักสามร้อยบาทแล้วนะทุกคน เออ สวยๆไปเลยเกมนี้นะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่แตกดีเกมหนึ่งของค่าย พี จี เลยนะทุกคน มา มาแล้วอีกสองบาท ยังไง ไหลเรื่อยๆนะทุกคน มันไหลเรื่อยๆนะทุกคน มา ยังไงเพื่อน คูณห้าไป สิบบาทครับผม โอเค ได้มาห้าสิบหกครับผม ก็บวกกันไปนะ ยังไงครับผม ดอกนี้ว่าไง โอเค ยังไงเพื่อน ไม่รู้นะครับว่า free game มันจะมาหรือเปล่านะครับ แต่ก็ต้องลองดู แต่ถ้าไม่เข้า free game มันแตกได้เยอะก็ถือว่าดีไปนะครับผม มา สวยๆ ยังไงเพื่อน เกมนี้มันจะดีตรงที่เราเห็นด้านบนนะครับ ว่ามันมีตัวอะไรนะครับผม เออ ยังไงครับเพื่อน โอ้โห ไม่ไหลนะครับผม บวกมา ห้าสิบห้าบาท เรื่อยๆไปก่อน ตอนนี้ยังใช้กำไรเล่นอยู่นะ มา สิบสี่ บาทครับเพื่อนๆ ยังไง อืม หนึ่งบาทเองเหรอเพื่อน เดี๋ยวเราลองปรับ bet ดูนะ ว่ามันจะมาหรือเปล่า bet หนักๆนิดนึง สัก bet สามสิบ สี่สิบขึ้นไป โอเค แต่เล่น bet เยอะผมก็กลัวหมดเร็วนะ กดแป๊บเดียวมันหมดแล้วนะ บางทีถ้ามันไม่แตกนะ เออ ปั่นแบบเพลินๆอะไรแบบเนี้ย แป๊บเดียวทุนหายหมดก็มีนะทุกคน เออ มา ยังไงเพื่อน ไม่เอานะ ไม่แตกแต่แรกๆอ่ะ หลังๆไม่แตกอันนี้ก็ไม่เอานะทุกคน อุ้ย scatter มาสามตัวว่ะ scatter หรือ free spin นะครับ มันก็เหมือนกันนะ อืม แล้วแต่เราจะเรียก โหเหลือพันสี่แล้วกู มา โอ้ยดอกนี้มาหกสิบบาทครับผมยังไงจะไหลหรือเปล่าไหลมาอีกครับทุกคนคูณสองไปสี่ร้อยแปดสิบครับทุกคนโอ้โหแม่ไหลมาอีกนะทุกคน ได้มาทั้งหมดห้าร้อยสี่สิบครับผม มาดิมาดิยังไงกำไรมาแล้วสี่ร้อย มาดิ มันต้องแบบนี้หน่อยสมราคาอืม เบ็ดเยอะได้เยอะก็ดีนะทุกคน ก็ถือว่าสม น้ำสมเนื้อมา โอ้โหแตกให้กูแค่รอบเดียว เจ็ดเค ยังไง ฟรีเกมสับอือหือ free spin โอ้โหเข้าเรียบร้อยนะทุกคน มา สิบสอง free spin นะทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผม ยังไงเปิดหัวสวยๆสวยๆเพื่อนโอ้โหฟรีไปครับผม ฟรีไปครับผมยังไงฟรีในฟรี เฮ้ยเฮ้ย ไม่มาครับผม มาแล้วครับผมยังไงไหลอีกหรือเปล่าเพื่อนโอ้ยดอกนี้มาหนึ่งร้อยสามสิบสองครับผมยังไงโอ้โห ยังไงครับผม ฟรีเกมเพิ่งบวกมาเท่าไหร่ ไม่ไหลนะทุกคน เชี่ยอะไรวะเนี่ย ฟรีเกมไม่ค่อยแจกเลยวะ เจ็ดเค กูสาดเข้ายังไงดอกนี้เพื่อน รอบสุดท้ายแล้วกูขอไหลสักนิดเถอะมาดอกนี้ร้อยยี่สิบครับผม ยังไงไม่มาอีกครับผมโอ้โหได้มาร้อยห้าสิบนะทุกคน ตอนนี้ฟรีเกมก็บวกมาเท่าไหร่วะ สามร้อย สิบแปดบาทครับผม โอ้โห ก็ถือว่าได้กำไรมาห้าร้อยกว่าบาทแล้วนะทุกคน โอเคเราพอแค่นี้ดีกว่านะทุกคนเพราะว่าเราได้กำไรเรียบร้อยผมไม่เล่นต่อนะทุกคนขอไปถอนแล้วกันเออคลิปน่าจะเป็นคลิปเกมอะไรผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับ